เค้กเค้กเค้กโบะนี่สวยเลยแม่รอบนี้ตรงนี้เจ็ดหมื่นกว่าบาทเลยนะโคตรสุดโคตรจึ้งโคตรปังอะเอาดีๆเลิศจะจัดเลิศจริงๆกำไรแบบงาม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก อย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจะมาเจอกันกับเกมใหม่ในค่าย พี จี กันอีกแล้วนะจ๊ะ Bakery Bonanza เองและคืองบในวันนี้เนี่ยโอ้โหพกมันน้อยมากๆเลยนะคะแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองจ้ะแม่เออหมุนจนไปยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะถ้าหากว่าตังของเราเพิ่มขึ้นเราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าตังของเราลดลงเราก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะจ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการเล่นง่ายๆ basic basic เลยเนาะใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะจ๊ะและคือกำไรมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเออแป๊บเดียวกำไรก็มางั้นเราก็จะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยกันละกันนะจ๊ะมันลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเกมนี้ที่เล่นง่ายแตกง่ายบะง่ายช่วงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะแม่และคืออีกอย่างหนึ่งนะคะเราพาเพื่อนๆมาเจอมาเจอกันกับเว็บตรงไม่ผ่าน agent เนาะสาวตัวนี้ก็จะรองรับ True Money Wallet ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้าโอเคไหลจนไปเรื่อยๆไหลจนไปยาวๆอืมรอบนี้เรานี้กำไรหลักพันไปเลยจ้ะเออดีงามมากงั้นก็ขอไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อยาวๆเลยเนาะแม่ยังไงจะได้อีกไหมเอ้ยเน้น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 จัวต่อเลยสาวยาวๆต่อไปดอกนี้โบะควายสวยวายวายจ้ะแม่อืมปลื้มปริ่มเลยได้กำไรเรื่อยๆอ่ะปังอีกแล้วจ้ะสาวไหลต่อไหมรอบนี้ยังไหลต่อไปอีกอือวายอีกสามตัวจ้ะแม่นี่เน้นๆกันไปเลยก็โบกขอให้สวยไหลต่อยังไหลต่อไปอีกรอบนี้คือคูณยี่สิบแล้วนะยังไงต่อแม่ยังไหลต่อไปเรื่อยๆเป็นไงคือปังแบบจุกๆกันไปเลยรอบนี้กำไรเจ็ดพันกว่าบาทเออแป๊บเดียวกำไรก็คือจะถึงหลักหมื่นแล้วเนาะอ้าวเข้า scatter แล้วทีนี้ปังแบบไม่ต้องสืบแน่นอนมาจ้ะมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยกันเลยกันนะคะว่าสิบรอบสิบดอกของเราเนี่ยจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะจ๊ะจวดไปยาวไปรอบนี้ดอกนี้อือหือ เยียวยาวเจอนะทีนี้โอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ไหลจวดต่อไปไหลจวดมาบเน้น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 ได้อีกไหมสาวรอบนี้เออได้จ้ะได้ตัวเหมือนฟรีเพิ่มไงคือปังมากๆเลยนะใครที่สนใจจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะดอกนี้งานนี้โอเคคือเลิศเลยจ้ะแม่เราก็ไหลจวดกันต่อไปยาวๆยังไงสาวก็อืมได้กำไร ไปกันต่อเลยจ้ะแม่เหลือตัวมันฟรีอีกสี่ห้ารอบสี่ห้าดอกกันไปเลยนะจ๊ะงานนี้สวยไหลต่อไหมสาวยังไงจวดแม่จวดจวดไปจวดแล้วก็อื ม นี่สวย โบะควายห้าร้อยกว่าบาท งานนี้จวดไปอีกจ้ะแม่โอ้โห คือปังไม่หวาดไม่ไหวเลยนะเอาดีๆ ไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ ตัวมันฟรีของเรายังเหลืออีกอยู่เยอะนะแม่ โบะเน้นๆคูณยี่สิบสี่ซะด้วยนะพันกว่าบาทเลย ไปกันต่อไปกันต่อจวดกันต่อไปเรื่อยๆจวดกันต่อไปยาวๆ อืมขอขนมเค้กแล้วกันนะจ๊ะเอาขนมเค้กข้างหน้าสุดโอ้ยยังยังยังขนมขนมเค้ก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 โบะนี่สวยเลยแม่รอบนี้ตรงนี้เจ็ดหมื่นกว่าบาทเลยนะโคตรสุดโคตรจึ้งโคตรปังอ่ะเอาดีๆเลิศจะจัดเลิศจริงๆกำไรแบบงามมากรอบนี้เจ็ดหมื่นสามพันไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะเหลือตัวฟรีแค่รอบสองรอบเท่านั้นจ้ะแม่ได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้ดอกนี้ก็จวดนั่นแหละเลิศเลยสาวไหลยาวๆต่อไหมดอกนี้โอเค หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าสกรอบเดียวกำไรแบบโอ้โห เกือบถึงหลักแสนเอาดีๆถ้าอย่างนั้นเราก็เล่นให้มันถึงหลักแสนไปเลยก็แล้วกันจ้ะแม่จวดกันต่อไปเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเอาแล้วเอาแล้วงานนี้ scatter ของเรามาแล้วนะสามตัวขาดแค่ตัวเดียวจะเข้าไม่เข้าจะจวดไม่จวดโบะเรียบร้อยเข้าเฉยเอ้ยใครที่สนใจจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันเนาะสายงานนี้ไหลตัวไปเรื่อยๆไหลต่อไหมแม่อืมชื่นใจชื่นใจได้กำไรเรื่อยๆวายโบโอ้โห ไหลต่อไม่สาวตัวคูณนี่คูณสิบแปดแล้วนะอะยังยังได้ตัวคูณเรื่อยๆตัวต่อไปนี่รอบนี้ดอกนี้เน้นๆกันไปเลย สี่พันสามร้อย จะสาวเหลือตัวมันฟรีอีกค่ะไม่ใช่อีกแค่สิต้องบอกว่าตั้งเนาะตั้ง เจ็ดแปด รอบ เจ็ดแปด ดอกงานนี้กำไรบานเบอร์แน่นอนใครที่แบบว่างบน้อยทุนน้อยนะคะพกมาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยสาวเพราะว่า bet ในการเล่นแค่ต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองแล้วคืองานนี้สวยอะกำไรหมื่นห้าตัวหมุนฟรีอีกห้าหกรอบห้าหกดอกก็จวดกันต่อไปยาวๆสิครับเออสวยคูณยี่สิบสี่แล้วดอกนี้คูณยี่สิบเจ็ดไปจานหลักพันก็มาไหลจวดเขาให้ดอกนี้อีก สามพันสองร้อย ไหลต่อไหมสาวโอเค รอบนี้ดอกนี้กำไรเพิ่มเติมอีก ห้าพันสองร้อย เนาะสาวแถมตัวเป็นฟรีของเราอีกตั้ง สี่ห้ารอบ สี่ห้า ดอกโอ้โห กำไรจึงๆจวดๆแน่นอนโอเคเลิศไหลต่อไหมรอบนี้อื เจอต่อไปจ้ะแม่ ยาวๆกันไปเลย อีกแค่สองสามรอบสองสามดอก จวดแม่จวดจวดไปจวดอะดอกนี้ยังไงได้ไม่ได้ยังไงโอ้ยเลิศเลยสาวไหลยาวๆกันต่อไปเลยก็แล้วกันเนี่ยค่ะอีกแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายเนี่ยจ้ะ อืมหมดเรียบร้อยแล้วนะสาวอยากจะบอกว่ากำไรที่อยากให้ถึงแตกแสนแตกถึงแล้วจ้ะโอ้โหแตกแสนจ้ะแม่กำไรจากแค่ห้าสิบบาทตอนนี้เอ้ยต้นทุนจากแค่ห้าสิบบาทตอนนี้กำไรอยู่ที่หลักแสนไปแล้วเนาะเยอะขนาดนี้เราก็ขอจบเกม say goodbye ถอนตังกันเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย